อ่ะเดี๋ยวสิพาคุณผู้ชมค่ะไปเบิงเรื่องนี้กันแน่ไปเบิงคลิปเรื่องของความปลอดภัยทางท้องถนน ซึ่งมาในตอนนะคะ กฎหมายดื่มแล้วขับ ซึ่งเป็นความรู้ที่มีความสำคัญเป็นอย่างหลายค่ะในช่วงของเทศกาลปีใหม่แบบนี้เป็นจังไดเดี๋ยวไปเบิงกันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันกับรายการ Safe Road Save Life ค่ะ
ช่วงปลายปีหรือเทศกาลสงกรานต์รวมถึงวันหยุดยาวต่างๆสิ่งที่ต้องเอามาพูดเตือนเพื่อนๆพี่ๆก็น่าจะเป็นเรื่องของเมาแล้วขับใช่ไหมครับ
หยุดก่อนค่ะไม้ปกติเราจะมาพูดกันเรื่องเมาไม่ขับเมาไม่ขับนี้หลายๆครั้งแบบนี้บ่อยๆไม่ได้แล้วแบบนี้ปีนี้มันปีไหนแล้วเพราะอะไรคะหลายๆคนเป็นไงดื่มไปแล้วรู้สึกว่าไม่เมา
ทำไมอะครับ
ขับได้ผมขับได้ครับผมแล้วสุดท้ายก็ไปเกิดอุบัติเหตุดังนั้นปีนี้เป็นปีใหม่ละเราอยากรณรงค์ให้กับทุกๆคนนะคะมาร่วมกันดื่มไม่ขับดีกว่าเอาคำนี้ดีกว่าจะได้แบบว่าแบบเข้าเทรนด์ด้วยแบบใหม่ด้วยค่ะ
ดื่มไม่ แล้วแบบนี้เราจะต้องทำยังไงให้เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยดื่มไม่ขับหรือที่เขาจะได้ระมัดระวังตัวได้มากขึ้น
คือเราต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่าเราต้องรู้ตัวเองก่อนว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราดื่มแอลกอฮอล์แล้วเราไม่ควรขับรถแล้วค่ะเดี๋ยวนี้มีนวัตกรรมหลากหลายอย่างให้คนมาช่วยขับรถเรากลับบ้านเอาเรากลับไปด้วยได้หรือโทรเรียกเพื่อนพี่น้องญาติแฟนมาช่วยขับรถกลับบ้านอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ากฎหมายนะคะบอกเลยว่ากฎหมายการดื่มแล้วขับหรือว่าการเจอแอลกอฮอล์ในกระแสเลือดของเราเนี่ยปี
อืม
2567 เขามีการเปลี่ยนกฎหมายแล้วนะบอกเลยว่าถ้าโดนเนี่ยหนักหน่วงอรไทยแน่นอนไม่รอดแน่ๆค่ะบอกเลย
โอ้โฮโทษหนักกว่าเดิมอีกแต่ก่อนที่เราจะไปดูถึงโทษที่หนักขึ้นเนี่ยเรามาดูกันก่อนไหมครับว่าคนที่ดื่มแล้วขับเนี่ยต้องเจอกับอะไรบ้าง
จะบอกเลยนะคะว่าแค่ของเก่านะเอาแบบธรรมดา basic basic ไปก่อนการดื่มแล้วขับนะคะจะมีโทษคือจำคุกไม่เกิน1ปีหลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าดื่มแล้วขับจำคุกก่อนเลยนะคะอย่างแรกและปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะและที่สำคัญยังมีการพักใช้ใบอนุญาตขับรถไม่ต่ำกว่า6เดือนด้วยสำหรับผู้ที่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะคะนี่คือส่วนของบทลงโทษของผู้ที่ถือใบขับขี่แบบปกติค่ะแต่สำหรับน้องๆอายุน้อยกว่า 20 ปีถือใบขับขี่ที่เรียกว่าใบขับขี่ชั่วคราวนะคะตรงนี้ค่ะไม่เกิน 20 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะว่าถ้าเกินปุ๊บถือว่าเป็นผู้เมาสุราเลยก็คือโดนเลยและถ้าใครคิดว่าไม่เป็นไรค่ะพี่หนูไม่เป่า ไม่เป่าเท่ากับไม่ผิดบอกเลยว่าไม่รอดเหมือนกันค่ะคุณน้าเพราะว่าอะไรถึงแม้ว่าเราจะไม่ยอมเป่านะคะการปฏิเสธการเป่าจะมีโทษอยู่ดีค่ะจำคุกไม่เกิน1ปีนะคะและปรับ 10,000 ถึง 20,000 บาทคือโดนหนักไปเลยถือว่าเมาไปแล้วอะไม่รู้แหละเมาไม่เมาไม่รู้แต่ถือว่าเมาไปแล้วและมีการระงับใบอนุญาตนะคะขับรถไม่น้อยกว่า6เดือนและศาลสามารถสั่งพักใบอนุญาตขับรถหรือเพิกถอนไปเลยได้นะและที่สำคัญสามารถยึดรถไว้ได้ด้วยนะไม่เกิน7วัน
อ๋อ
โดนแบบตุบๆเลยอันนี้คือของเก่านะ
อืม ความจริงแล้วกฎหมายพวกนี้ก็มีไว้เพื่อลดการสูญเสียบนท้องถนนใช่ไหมครับ ก็อยากจะฝากถึงพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่ใช้รถใช้ถนนทุกท่านด้วยนะครับ ความปลอดภัยเริ่มต้นที่ตัวเราเอง หากดื่มแล้วขับควรหลีกเลี่ยงการขับขี่ยานพาหนะทุกประเภท เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณและผู้อื่นบนท้องถนนด้วยครับ
และขอให้การเดินทางในเทศกาลของทุกๆคนนะคะ มีแต่ความสุขและเดินทางปลอดภัย มาร่วมกันดื่มไม่ขับนะคะ
มาช่วยกัน
Save รถ Save Life ค่ะ